สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้ติดตามช่องเบอร์เทพมงคลนะครับ ผมชื่อโจ <coughs> ชื่อใน Facebook ก็จะเป็นโจสุโขทัยนะครับ เกิดที่สุโขทัยแต่ว่ามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปี สองห้าสองเก้า นะครับ ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบหก ปีละ <coughs> ก็ ทำช่องนี้ก็จะกล่าวถึงเกี่ยวกับ แบงค์มงคลนะครับ แบงค์เลขมงคลนะครับ แล้วก็ซิม โทรศัพท์เบอร์มงคลนะครับ ของเราเนี่ยคือคือจริงๆเกี่ยวกับเบอร์มงคลเนี่ยมันจะมีหลาย หลายศาสตร์หลายอาจารย์เยอะแยะมากมายนะครับ คือเราไม่ได้ เราไม่ได้ตั้งตัวเป็น เจ้าของสูตรเจ้าของทฤษฎีอะไรต่างๆ เพียงแต่ว่าเราผมเองเนี่ย คิด แล้วก็ ตั้ง ตั้งแนวทางของเรานะฮะเมื่อวันที่สามมกราคมปีนี้ปีหกห้าเนี่ย คือตรงนี้มันก็เป็นแค่ความเชื่อนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็นานาจิตตังนะครับ เรา เราไม่ได้ไป บังคับหรือ ว่าจะต้องเชื่อเรานะ คุณจะต้องใช้เบอร์มงคลตามนี้นะหรืออะไรประมาณนี้ไม่ใช่ เพียงแต่ว่า ลองศึกษาแล้วลอง ลองคิดตามดูนะ คือ เอ่อของผมจะมีทำเพจไว้นะครับ ก็ทำมาสักตั้งแต่ ที่เริ่มมาเนี่ยครับลง ลงแนวทางไว้เพื่อ เผื่อจะมี เขาเรียกอะไร มีข้อโต้แย้งกันในอนาคตนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เขาเรียกอะไร ลิขสิทธิ์อะไรมัน มันเยอะแยะนะ มันเราก็ต้องโอเค เราก็ต้องเผยแพร่ไว้ก่อนเพื่อ เพื่อบอกว่าเราไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใคร หรือ เรา เราคิดเนี่ย เรา เราก็ไม่รู้ว่ามีคนคิดก่อนหน้าเราหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่เท่า เท่าที่เราคิดเราประมวลขึ้นมาเนี่ย แล้วเราก็ลงเพจไว้นะครับ เพจเราชื่อ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ แล้วก็ ทับนะ เบอร์เทพมงคล เบอร์เทพมงคลก็สะกดว่า บี อี อาร์ เทพก็ แอล เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ก็คือเขียนคล้ายๆภาษาไทยว่าเทพนะครับ แอล เอ็น ดับเบิลยู แล้วก็มงคล เอ็ม โอ เอ็น จี เค โอ แอล นะ ต่อกัน เบอร์เทพมงคลนะครับ <coughs> เราก็จะลงไว้ตั้งแต่ ที่เรา เราคิดแนวทางของเราขึ้นมาก็ประมาณต้นเดือนมกราคมปีหกห้าเนี่ยนะ คือ <coughs> ของเราเนี่ยเราจะ ใช้แนวทางเดียวกับที่ เอ่อ เราใช้ตั้งชื่อนะครับ ตั้ง ตั้งชื่อให้เป็นมงคลประมาณนี้ ก็คือมันจะมีอยู่สอง หลักก็คือ เอ่อ เลขศาสตร์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ ทักษะนะครับ ก็ ทำไมเราจึงคิดอย่างนี้ คือผมเองผมก็ต้องบอกก่อนนะว่า ผมเองผมก็เปลี่ยนชื่อนะครับมาสามครั้งนะ ครั้งแรกพ่อแม่ตั้งให้พอ ช่วงนั้นมันจะเป็นกระแส ประมาณสัก ปีอะไรล่ะ ปีสองสามประมาณนี้ที่ที่เป็นครั้งแรก คือเปลี่ยนชื่อกัน <laughs> เยอะเลยอ่ะเรา เอ่อ จบประถมนะเราก็จะต่อมัธยมแล้วก็อ่ะ เปลี่ยนชื่อตามเพื่อนอันนั้นคือ ที่เปลี่ยนครั้งแรกนะครับ เอ่อตอนนั้นไม่ได้อะไรเลยคือ <laughs> นึก นึกเอา <laughs> เห็น ชื่ออะไร เอ่อ ดูแล้วมันเหมือนพระเอก <laughs> เราก็เราก็ใช้นะครับ ครั้งที่สอง เปลี่ยนเมื่อ มีลูกคนแรกนะครับคือตอนนั้นพอมีลูกคนแรกก็ ไป ซื้อ หนังสือมาดูการตั้งชื่ออะไรประมาณนี้นะ สรุปก็คือ การตั้งชื่อนะครับก็คือ เอ่อคือแนวคือผมศึกษามาตั้งแต่สามเกือบสามสิบปีที่แล้วนะที่ที่เปลี่ยนครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็ หลักการตั้งชื่อเนี่ยมันก็จะมี ว่าตัวไหน เป็น บริวารบริวารก็คือ เกี่ยวกับตัวเราครอบครัวเรานะครับ อายุมูละอะไรประมาณนี้เดช กาลกินี ผมต้องกล่าวก่อนนะครับคือ ใครใครจะเชื่อหรือจะโต้แย้งยังไงเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับคือแนวทางไหนมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ย มันยังไม่มีใครที่จะ proof ได้แน่นอนเพราะมันเป็นศาสตร์มันเป็น ความเชื่อนะครับแม้แต่วิทยาศาสตร์ยกตัวอย่างนะ แม้แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยบางสิ่งบางอย่างมัน มันยังไม่ใช่เลยอย่างเช่น ยาเนี่ยยาปฏิชีวนะเนี่ย คนเป็นโรคเดียวกัน คนต่างคนกันนะฮะแต่เป็นโรคเดียวกัน บางคนหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้ยาชนิดนี้แล้วหาย แต่มันอาจจะมีบางคนที่ ใช้ยาตัวนี้หรือ ยาตัวนี้ที่เกรดดีๆมากๆยังไงก็ไม่หายเป็นเพราะอะไรฮะ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ วิทยาศาสตร์ก็เหมือนกัน เอ่อจะยกตัวอย่างความเชื่อเนี่ยคือ บางสิ่งบางอย่างมันก็ อาจจะไม่ถูก ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเมื่อสัก สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วเนี่ย คนสมัยนั้นเชื่อว่าโลก โลกแบน โลกเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่าโลกเรามันไม่ได้แบนโลกเรามันกลมนะครับ ทั้งๆที่คนที่คิด และพูดว่า โลกมันกลมเนี่ย ในช่วงนั้น เนื่องจากว่ามันขัดหลัก ความเชื่อขัดหลัก ศาสนาอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่พูดอย่างนี้ ผลสุดท้ายก็ เข้าใจว่านะ ก็เสียชีวิตในคุกเพราะว่า ไปเผยแพร่ใน ในสิ่งที่มันขัดกับความเชื่อก่อนๆนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง คือผมจะบอกว่า ความเชื่อบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจ อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ถูกแต่เราไม่ได้บอกว่าความเชื่อไหนผิดอันไหนความเชื่อไหนถูกอันนั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะใช้ หลักอะไรในการเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมเป็น พุทธนะผมก็เชื่อตาม พระพุทธเจ้านะครับว่าจะเชื่ออะไรเนี่ยก็ ใช้หลัก กาลามสูตรนะครับว่า หนึ่งในข้อนั้นก็คือแม้แม้แต่ครูบาอาจารย์มาพูดเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปเชื่อนะครับคุณก็ต้อง พิสูจด้วยตัวคุณเองนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างของผมเองเนี่ย <coughs> ทำไมผมจึง จึงเชื่อว่า ตัวเลขเนี่ยมันเกี่ยวกับ แต่ละบุคคลนะครับ เราจะไปใช้ อย่างนี้นะโอเคผมไม่เถียงว่า มันจะมี สูตรสำเร็จนะหรือพูดง่ายๆอย่างเช่นรถอเนกประสงค์ ใช่ทุกคน รู้ทราบว่ามัน มันดี แต่มันดีสำหรับทุกคนหรือเปล่าไม่ใช่ เช่น คุณอยู่ทาวน์เฮาส์เนี่ย หน้าบ้านคุณแคบ คุณจะ คุณมีตังค์ อ่าคุณเมื่อก่อนตอนแรกๆคุณซื้อบ้านคุณอาจจะยังไม่ค่อยมีตังค์คุณก็ซื้อทาวน์เฮาส์แต่คุณอยู่มาฐานะคุณดีขึ้นอะไรเงี้ย คุณจะซื้อ Fortuner มาไหม อ่าถ้ามันเข้าในบ้านคุณได้โอเค แต่ถ้ามันเข้าในบ้านคุณไม่ได้ ทาวน์เฮาส์เนี่ยหน้าหน้ามันไม่กว้างเท่าไหร่ Fortuner จอดเนี่ย มันก็อาจจะล้ำไปในบ้าน ของคนข้างบ้าน แล้วเรื่องที่จอดรถเนี่ย มันก็เป็นปัญหา โลกแตกมาตั้ง ตั้งมากมายนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆเรา เราไม่ได้หมายความว่าเออ เรา รถอันนี้มันดีคุณ คุณก็ซื้อไปใช้สิใช่ ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแต่มันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะนะครับและมันก็ไม่ได้หมายความว่ารถคันใหญ่จะต้องแพง รถเล็กๆอย่าง อะไรล่ะมินิคันละ สองสาม ล้านก็มีถูกไหมมันมันก็หลากหลายความคิดนะครับ อ่า <coughs> ของเราเนี่ยเราเชื่อว่า แต่ละคนเกิดมาเนี่ยมันมี ดวงดาวหรือธาตุ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง อย่างเช่นยุคปัจจุบัน คือใครจะเคยเจอหรือไม่เคยเจอไม่ทราบแต่ว่ายกตัวอย่างเช่น ยา ยารักษาเนี่ยยาปฏิชีวนะเนี่ย คือโรคเดียวกัน หลายๆคนใช้ยานี้ตัวตัวนี้หาย แต่กับบางคนทำไมยาตัวเดียวกันหรือยา ชนิดเดียวกันที่เกรดดีๆก็ยังรักษาไม่หายมันก็ หลากหลายมันก็อาจจะรักษาไม่หายนะครับ อลองติดตาม ความคิด แนวทางของเรานะครับที่ที่เรา เผยแพร่ไว้ในเพจของเรานะครับ ว่า มันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็แล้วแต่มันหลากหลายของความเชื่อของแต่ละคนนะครับเราเราเพียงแต่ว่าเผยแพร่แนวทางของเราเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเชื่อเรานะครับลองศึกษาลอง เอ่อไปหาข้อมูลอะไรใน ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายเรามีมือถือเราก็สามารถค้นหาข้อมูลอะไรได้ ง่ายนะครับ วันนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ